มันงาม หญ้าก็เริ่มงามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องเกษตรซิ่งกลิ้งลงคลองอีกเช่นเคยนะครับ เบิ่งหญ้าหลายแฮง มื้อนี้มา อันนี้ครับ เข้าแปลงเข้าสวน เห็นบ่ครับ มันกำลังงาม เข้าสวนครับ ตรวจสำรวจแปลงมันสำปะหลังคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 เนาะครับ วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 เนาะครับ เป็นเวลา 4 โมงนี่ครับ 4 โมงตรงพอดี ฝนตกครับมื้อนี้ หลังจากฝนตกพอดีผมมานี่ มันงาม หญ้าก็เริ่มงามแล้วนะครับ สิได้มากำจัดหญ้า แต่ว่าคงสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกครับ บ่ได้ลงคลิปดนนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเฮ็ดเวียกครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเฮ็ดข้าวแล้วเนาะครับ ก็สิเป็นหว่านข้าวแล้วครับ ช่วงนี้หว่านตกกล้าแหน่นะครับ แล้วก็สิเป็นจั่งซี้ มันเห็นบ่ครับ เริ่มงามแล้ว เริ่มคืนแล้วครับ แปลงนี้นะครับ ผมว่าสิอันนั้นแล้ว สิถอนขาย เพราะว่าตอนนั้นมันแล้งแฮง แล้วก็มันตาย นี่ สิพาเบิ่ง มันตาย ผมเลยอยากว่า อยากถอนขายเนาะครับ ทีแรกมานี่ มันว่าไปเบิ่งท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์น่ะมันแพงโพด ท่อนละ 2-3 บาทพู้น มันบ่มีเงินซื้อเนาะครับ ก็เลยว่าจ่งไว้เลยเนาะครับ ว่าจั่งซี้ พู้นละเดือนตุลา คันมันบ่เน่านะครับ คันมันบ่เน่าก็สิประมาณตุลาจั่งสิขุดเนาะครับ นั่นล่ะ นี่ อันนี้บักข้าวโพดเด้ ผมมาปลูกกำลังงาม เห็นบ่ครับ ผมฉีดปุ๋ยก็เขียวดีนะครับ ฉีดปุ๋ยไปเขียวอยู่ ได้การอยู่ ก็สิได้กินอยู่ดอกครับ แต่ว่าสิกำจัดหญ้านะครับ กำจัดหญ้า ไคอยู่ดอกครับ เริ่มคืนแล้ว แต่ก่อนนั่น โอ้ย มันเนาะครับ นี่ให้เบิ่งต้น เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัวพร้อมล่ะคลิปนี้ นี่เห็นบ่ครับ ฝนฮงกะตกเด้ ครึมๆ ไปหาเห็ดเผาะครับ ได้ มันเริ่มเบิดแล้วแหละ แต่ก่อนหาได้ 10 มื้อแล้วเนาะ หลายอยู่เด้เห็ดเผาะ ป่านี่ก็เป็นร้อยพู้นละคนเข้ามาหาครับ มันหลายแฮงอะนะ ออกช่วงนี้ นะครับ ใบงามเด้ อันนี้สิเริ่มให้ระเบิดหัวแล้วล่ะครับ เพราะว่าพี่น้องมาใหม่ เพิ่นว่ามันอายุจักเดือน ประมาณ 8 เดือนเนาะครับ 7-8 เดือน ประมาณบ่ฮอด 8 เดือน แต่ว่าสิเข้า 8 เดือนแล้วครับ นี่ล่ะ ได้ส่ำนี้ เพราะว่าตอนนั้นมันก็ 7 เดือนเนาะ ก็ได้แค่ส่ำนี้ นี่เห็นบ่ครับ ฮอยเก่ามันน่ะ แต่ก่อนฮอดนี่เด้ มันถืกฝนพี้ มันทั่งขึ้นมาใหม่ฮอดพี้ เห็นบ่ครับ เริ่มเขียวแล้ว โอ้ แพนให้เบิ่งช้าๆ นี่ครับ เบิ่ง เริ่มคืนแล้วล่ะ สิได้ให้ระเบิดหัวแล้วบัดนี้ครับ นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ ก้อนเมฆกำลังลอย ลอยเร็วอยู่ ฮะ ก่อนฝนนี่แหละครับ มันฮ้องกะกายไปหว่างหั้นนี่ นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 พอดีแหละ เดี๋ยวมาถ่าย สิได้ฉีดระเบิดหัว แต่ก่อนน่ะผมฉีดแต่ปุ๋ยอันนั้นเนาะ ฉีดอิหยังก็ พวก 25-55 เนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิได้ผสม 25-55 บวก 0050 เนาะครับ เพราะว่าฉีด 0050 ไปซะก่อนแหละครับ เพราะว่าผมอยากให้ต้นมันขึ้นอีกจักหน่อยอยู่ เพราะว่าสิได้เอาไว้ให้มันใหญ่นั่นแหละครับ ต้นใหญ่หัวก็ใหญ่ ในความคิดผมนะ อยากให้ต้นมันใหญ่ได้ลำพร้อมเนาะ คันเฮามาใส่ 0050 นี่ มันก็อยากบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับ ก็เลยว่า 0050 ไปซะก่อน ฉีดไปจักประมาณเดือน 2 เดือนเนาะ ผมก็สิใช้เป็น 0060 มานี่ อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็สิสูงแล้วล่ะครับ นี่แต่ตอนนี้ก็ประมาณฮอดเอิกเลยเด้ครับ ฮอดเอิก เกือบฮอดเอิกเลย นี่แหละเดือนหนึ่งฮอดอยู่ดอก ขย้อนฝนตกบ่พอเดือนเด้นี่ครับ มันยังใหญ่ส่ำนี้ ถ้าแม่นเฮาปลูกมันหน้าฝนเนาะครับ ถ้าเพิ่นปลูกอันนี้ ปกติก็ประมาณ 2 เดือนได้ส่ำนี้แหละครับ บ่ถึง 2 เดือนสิได้ประมาณนี้ แต่ว่าคันเป็นปลูกมันหน้าแล้งเดือน 11 อายุ 8 เดือนก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่ของเพิ่นก็ปลูก ของเพิ่นประมาณ 8-9 เดือนได้ส่ำนี้ ของผมนี่ 7 จะ 8 เดือนเนาะครับ เพราะว่าของเพิ่นปลูกก่อนนี่ได้ส่ำนี้แหละ ผมว่าปลูกหน้าฝนดีกว่าเนาะครับ เพราะว่าคันเฮาปลูกหน้าแล้งหัวมันสิบ่ดกเด้ครับ เพราะว่ามันแล้ง แต่ว่าคันเพิ่นเฮ็ดน้ำหยดนี่บ่มีปัญหาดอกครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหัวว่าเป็นหยังผมคือว่ามันบ่ดก อีเหลืองนี่ดกเด้ครับ ผมสิให้เบิ่ง คันอีเหลืองนี่บ่พลาดครับ เรื่องความดกนี่ดกแน่นอน ให้เบิ่ง ผมย่างข้ามมา เพราะว่าเลือกต้นมันขุดง่าย นี่ครับ ยังเปียกอยู่เนาะครับ ผมได้ฉีดระเบิดหัวไปบ่เทื่อหนึ่ง ดินเริ่มแตกเลยเด้ครับ ฮากหากินเขาก็หลาย สามารถหว่านปุ๋ยทางดินได้เนาะครับ แน่นครับ พู้นฮากเขา เรื่องอีเหลืองนี่ความดกนี่บ่พลาดแน่นอนครับ คันแปลงนี่เน่าได้ขุดแล้วครับ ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ แต่เก่าดำนานี่ก็ได้ขุดแล้วนะ เพราะว่ามันฝน โอ้ ผมขุดต่อบ่ได้ครับ ดินมันแข็ง นี่เรื่องความดกนี่ได้แน่นอนครับ อีเหลืองนี่ แต่ว่าหัวน้อยแหน่จักหน่อย สิได้มาให้ระเบิดหัวแล้วครับ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นอื่น ต้นนี้มันขุดยาก เพราะว่ายกร่องมันก็ยกได้ต่ำ มันยกบ่ขึ้น ช่วงนั้นมันฝน ผมปลูกปลายเดือนตุลาเนาะ ฝนขาดแล้วของผมนี่ ยามฝนก็ฝน ฝนเด้ครับ จนเน่า จนเน่า จนว่าได้ขุดออกไวกว่าหมู่แหละครับ ของผมอยู่อำนาจเจริญนะครับ อำเภอปทุมราชนะครับ นั่นล่ะ แถวๆ นี้แหละแล้งแฮงครับ แต่ว่าคันยามแล้งก็คือแล้งไปเลย ขาดฝน บ่มีฝนเลยครับ ขาดช่วงไปเลย มาถ้ายามฝนก็ฝน ฝนครับ น้ำขึ้นห้วย โอ้ย สูงแฮง คันว่าป่ามันก็ท่วมเบิดแล้วครับ ในร่องมันนี่ พาเบิ่งต้นนี้ ลำน้อยๆ ท่อนพันธุ์นี่ก็ท่อนพันธุ์น้อยนะครับ ผมบ่มีท่อนพันธุ์ใหญ่เด้ เพราะว่าเป็นท่อนพันธุ์ขอเขาเจ้ามา ดินมันแน่นครับ ฝนมันตกหลายเทื่อนำแหละ มีหัวบ่น้อแนวนี้ คันเป็นต้นแนวนี้บ่ค่อยมีหัวเด้ครับ นี่บ่มีอีหลี นี่ต้องมาให้ระเบิดหัว <laughs> สิได้หัวเดียวบ่จักแหละต้นนี้ ต้องระเบิดหัวเปลี่ยนรากกลายเป็นหัวเนาะครับ ส่วนมากผมว่ามันบ่มีหัวเลยแหละครับ อันมันเดือน 11 นี่ คันปลูกก็ให้ปลูกก่อนจะแล้งนั่นประมาณช่วงนี้แหละครับ ช่วงนี้แหละ มื้อใดบ่มีฝนมาปลูกเลย ของผมนั่นปลูกได้ประมาณ 17 18 มื้อนี่ เริ่มเป็นทรงพุ่มแล้วครับ เกือบท่อต้นนี้แล้ว 17 18 มื้อนะ มันใหญ่ไวนะครับ มันยามผ่าแล้งมันจั่งสิผ่าได้โดน มันจั่งจะบ่ตาย มันจั่งสิหัวดกเนาะครับ คันเฮาไปปลูกปลายฝนคือของผม ผมบ่มีเวลาเนาะ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดแปลงเดียว เฮ็ดแนวอื่นนำ มันก็เลยได้มาปลูกปลายฝนตัวนี้ ฝนขาดประมาณ 3-4 มื้อนะครับ ดินเริ่มแห้งแล้ว ให้เบิ่งอีก มันบ่มีหัวดอกครับ คันเว้าเรื่องหัว มันหัวบ่ดี คันมาปลูกแล้งๆ แนวนี้ ของผู้อื่นก็สิดกอยู่หั่นล่ะ ถ้าเพิ่นปลูกก่อนตอนช่วงฝนนะ ท่อนพันธุ์ดีนำ เบิ่งท่อนพันธุ์ผมนี่ เห็นบ่ครับ ส่ำนิ้วโป้นี่ แต่กี้มันบ่ได้ส่ำนี่เด้ มันเพิ่งขยาย นะครับ หัว เห็นแล้ว นะครับ มันบ่ดกครับ บอกไว้ก่อน บ่ดก ผมขุด มันดินแก่น มันบ่เป็นตาขุด เดี๋ยวเอาไว้ซะก่อน พุ้นละ มันยามถอนขาย เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สิพาเบิ่ง คันมันต้นใหญ่แล้วมันสิหัวอันนี้บ่ นี่ ตอนผมขุด ผมขุดให้เบิ่งกกน้อยนะครับ มันก็สมกับต้นมันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพาเบิ่งกกใหญ่ไปลองเบิ่งมานี่ ต้นใหญ่ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ รวมยอดเมตรหนึ่ง พาเบิ่งว่าหัวส่ำใดมันตัวนี้ เบิ่งต้นนั้นก็แล้วกันเนาะครับ ง่ามันหลายกว่า นี่ครับ เห็นบ่ ดินเริ่มแตกแล้ว ผมเริ่มให้ระเบิดหัว แต่ก่อนบ่ทันได้ให้นะครับ เพราะว่ามันแล้ง ผมบ่อยากให้ ปล่อยไว้ซะก่อนนะ โอ้ นี่เลยครับ หัวนี่ นี่ ขุดเบิ่ง โอ้ นี่ เห็นมีอยู่ตัวนี่ นี่ครับ คันผมระเบิดหัวนี่ รากตัวนี้สิกลายเป็นหัวครับ รอเบิ่ง อู้ ครับ เบิ่งนี่ 3 นิ้ว ขวดสปอน ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์แล้วครับ มันแปลงนี้มักงามอยู่เด้อครับ คันแม่นอันนี้ ผมบ่ได้ถาม มันผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน ฉีดแต่ทางใบอย่างเดียว มันแปลงนี้ประมาณ 2 ไร่ นี่ครับ เบิ่งหัว ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์อยู่ คันมันเป็นแนวนี้มันมักยาวครับ คันหัวบ่ดก หัวบ่ดกครับ ยาวแน่นอน คันเป็นแนวนี้ โอ้ ดินแก่นผม นี่ครับ เบิ่ง นี่ คันมันเป็นจังซี่เบิดแปลงถอนขายได้ครับนี่ เห็นบ่ คันเป็นจังซี่ถอนขายได้แน่นอน คันต้นประมาณสูงเมตรหนึ่งนะครับ นี่ เห็นบ่ ขึ้นไปนี่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเมตรหนึ่งส่ำนี่เบิดแปลงนี่ หัวก็สิประมาณนี้แหละ ผมว่าได้แน่นอนครับ หลังจากนี้ไป เพราะว่าอันนี้แค่เดือนหนึ่งนะครับ ได้ส่ำนี้ ถ้าเฮาเอาไว้จัก 2 ถึง 3 เดือน ผมว่าได้อยู่ดอกเมตรหนึ่งส่ำนี้ บ่ขาดทุนดอก เอา หวังว่าจะเป็นจังซั่นนะครับ คันฝนมาเร่งหลายก็หัวมันเน่าก็อาจจะบ่เป็นไปตามคาดนะ ก็ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับ ขอให้ได้แน่ อย่าขาดทุนนะครับ แล้งมาเฮ็ดเมื่อยอยู่ ฉีดแต่ทางใบอย่างเดียวนะครับ บ่ได้ให้ทางดินเลย ให้แต่ทางใบ อันนี้ผมก็ได้ให้เบิ่งพี่น้องความเขียว เขียวนะครับ เขียวดีอยู่ ให้ทางใบ 25 55 นั่นแหละ หาลางเทื่อก็ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำนะครับ เบิ่งความใบ ครับ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้แหละครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องมักคลิปแบบนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็ขอคนละหนึ่งติดตามพร้อมนะครับ เพื่อสิให้ผมมีกำลังใจในเขียนคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ